เราจะมาคุยกันเรื่องเออชาดกเรื่องหนึ่งชื่อภีมเสนชาดกค่ะ เป็นเรื่องที่แบบเน้นเรื่องคำพูดกับการกระทำที่ไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก พระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้นะครับ ตอนนั้นประทับที่วัดพระเชตวัน คือท่านปรารภถึงภิกษุรูปหนึ่งที่เออชอบพูดโอ้อวดเรื่องตัวเองอะครับ
อ๋อ เกี่ยวกับพวกชาติตระกูลทรัพย์สินอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งที่ไม่ค่อยเหมาะกับความเป็นพระเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่จริงทั้งหมดด้วย ชาดกซึ่งก็คือเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับ ก็มักจะใช้สอนคุณธรรม เรื่องนี้ก็ชี้โทษของการพูดเกินจริง การหลอกลวงนี่แหละ
ครับ งั้นเรามาดูตัวละครในเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ในอดีตชาติเนี่ย พระโพธิสัตว์ท่านเกิดเป็นพราหมณ์ ชื่อเอ่อจูลธนุคหบัณฑิต ชื่อยาวนิดนึงนะคะ
ครับ เรียกท่านบัณฑิตก็ได้ครับ
ค่ะ ท่านบัณฑิตเนี่ยเก่งธนูมากๆเลย แต่ว่ารูปร่างท่านเล็กๆ เตี้ยๆหน่อย คล้ายๆคนค่อม
อืม ฝีมือดีแต่รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ค่อยเอ่อโดดเด่น
ใช่ค่ะ ส่วนอีกคนชื่อภีมเสน เป็นช่างทอหุก แต่รูปร่างนี้ตรงข้ามเลย สูงใหญ่ ดูดี สง่างามมาก แต่ว่าไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย
คนหนึ่งมีฝีมือแต่รูปไม่สวย อีกคนรูปสวยแต่ไม่มีฝีมือว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ท่านบัณฑิตก็เลยคิดว่า เฮ้อ รูปร่างแบบเราเนี่ยไปสมัครรับราชการคงจะยากนะ
ครับ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้
ท่านก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า น่าจะหาคนหุ่นดีๆ แบบภีมเสนเนี่ยมาเป็นเหมือนแบบว่าหน้าฉากให้หน่อย
อ๋อ เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ ส่วนตัวเองจะอยู่เบื้องหลัง คอยยิงธนูหรือทำอะไรยากๆให้แทน
เป็นแผนที่ฉลาดนะครับ แล้วก็ไปตกลงกันยังไงต่อครับ ท่านบัณฑิตก็ไปชวนภีมเสนเลย บอกเลิกท้อหูกเธอะแล้วไปหาพระราชาที่พาราณสีกัน อ้างตัวว่าเป็นสุดยอดนักธนูไปเลย
เอ้า แล้วฝีมือล่ะคะ
ไม่ต้องห่วง ท่านบัณฑิตบอกจะเป็นคนตามไปดูแลเอง คอยจัดการเรื่องยากๆให้หมด ขอแค่ส่วนแบ่งจากรางวัล หรือเงินเดือนที่ได้ก็พอ ภีมเสนฟังแล้วก็ เอ่อ ตกลงสิครับ
โห แล้วมันก็ได้ผลจริงๆเหรอคะแผนนี้
ได้ผลดีเกินคาดครับ พอไปเข้าเฝ้าพระราชาเห็นภีมเสนโอ้โห รูปร่างสูงใหญ่กำยำ ก็เชื่อเลย
เชื่อเลยเหรอคะ
ครับ จ้างไว้เลยให้เงินเดือนสูงมากด้วย พันกระสาบทุกครึ่งเดือนน่ะ โดยมีท่านบัณฑิตเป็นผู้ติดตามคอยรับใช้ใกล้ชิด
แต่จริงๆ แล้วงานทั้งหมดก็คือท่านบัณฑิตจัดการเบื้องหลัง
ถูกต้องครับ ภีมเสนแค่รับหน้ารับเงินเดือนไปสบายเลย
เหมือนจะดีนะคะ แต่การสร้างภาพแบบนี้มันก็น่าจะมีปัญหาตามมา
แน่นอนครับ บททดสอบแรกก็มาถึงเลย มีเสือโคร่งดุร้ายมากออกอาละวาดทำร้ายผู้คนในแคว้นกาสี พระราชาก็สั่งเอาภีมเสนยอดนักธนูไปจัดการสิ
คราวนี้จะทำยังไงล่ะคะ ภีมเสนยิงธนูไม่เป็นนี่นา
ก็ต้องพึ่งท่านบัณฑิตอีกตามเคยครับ ท่านก็วางแผนให้ บอกภีมเสนว่าให้ไปเกณฑ์ชาวบ้านไปเยอะๆเลยนะ พอเจอเสือปุ๊บให้รีบหลบไปก่อน
อ้าว แล้วใครจะปราบเสือ
ก็ปล่อยให้ชาวบ้านรุมตีรุมจัดการเสือจนตายไปเองนั่นแหละครับ พอเสือตายแล้วภีมเสนค่อยเดินออกมาทำท่าเหมือนแบบ อุ๊ยกำลังจะหาเถาวัลย์มามัดจับเป็นอยู่พอดี เสียดายจังตายซะก่อน
โอ้ เป็นกลอุบายที่เอ่อแยบยลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับทำท่าเหมือนเหนือปลา เสียดายที่ไม่ได้โชว์ฝีมือจับเป็น ชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็เกรงใจ ไม่กล้าพูดความจริง ก็ยกความดีความชอบให้ภีมเสนไปเต็ม
แล้วก็ได้ผลอีกเหรอคะ
ๆ ได้ผลครับ ภีมเสนได้รางวัล ได้ชื่อเสียงเพียบเลย แล้วก็ใช้วิธีคล้ายๆกันนี่แหละ ไปปราบกระบือดุร้ายได้อีกรอบ
โอ้โห ดังใหญ่เลยทีนี้
ทีนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยน พอได้ลาภยศสรรเสริญมากๆ ทั้งที่ไม่ใช่ฝีมือตัวเอง ภีมเสนก็เริ่มหลงระเริง
อ่า เริ่มเหลิง
ครับ คิดว่าตัวเองเก่งจริงแล้วไง เริ่มดูหมิ่นท่านบัณฑิต ไม่ค่อยเชื่อฟัง แถมยังพูดจาหยาบคายใส่อีก
แย่เลยนะคะ คนที่คอยช่วยอยู่เบื้องหลังแท้
ใช่ครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น บททดสอบที่แท้จริงใหญ่ที่สุดกำลังจะมา
ๆ มีอะไรอีกล่ะคะ
มีกษัตริย์เมืองอื่นยกทัพมาล้อมเมืองพาราณสีเลยครับ คราวนี้ศึกใหญ่ของจริง
โอ้โห สงครามเลยเหรอคะ แล้วพระราชาว่าไง
ก็ต้องสั่งภีมเสนสิครับ ยอดนักธนูคนเก่งให้ออกไปรบ
คราวนี้จะเอาชาวบ้านไปรุมตีเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้แล้วครับภีมเสนก็ต้องแต่งตัวเต็มยศขึ้นช้างศึกอย่างสง่าผ่าเผย โดยมีท่านบัณฑิตเนี่ยนั่งซ้อนท้ายไปด้วย เตรียมคอยช่วยเต็มที่เหมือนกัน
เอาละสิ สถานการณ์จริงเราจะเป็นยังไงต่อคะเนี่ย
พอเราไปใกล้สนามรบเท่านั้นแหละครับ แค่ได้ยินเสียงกลองรบ เสียงโห่ร้องของทหาร
ภีมเสนเป็นไงคะ
กลัวจนตัวสั่นเลยครับ สั่นงันงกเลย ท่านบัณฑิตต้องรีบเอาเชือกมามัดตัวภีมเสนติดกับช้างไว้ กลัวจะตกช้างนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วพอช้างเดินเข้าใกล้สนามรบจริง ๆ เห็นกองทัพข้าศึกเท่านั้นแหละ ภีมเสนคือสติแตกไปเลย
สติแตก
ครับ หวาดกลัวสุดขีดจนคุมตัวเองไม่ได้ ปล่อยเอ่อปล่อยอุจจาระปัสสาวะราดเต็มหลังช้างไปหมดเลยครับ
โห ไม่น่าเลยนะคะ จากที่วางท่าสดิบดี
นั่นแหละครับ ตอนนั้นท่านบัณฑิตก็เลยกล่าวคาถาตำหนิเลย ใจความก็ประมาณว่า ยันเตปวิกัตถิธรรมปุเร สิ่งที่ท่านเคยพูดโอ้อวดไว้สดิบดีก่อนหน้านี้น่ะ กับตอนนี้อะทะเตปูติสราสชัมที่มีแต่ของเน่าๆไหลออกมาเนี่ย อุพยมนะสเมติภีมเสน มันช่างไม่สมกันเลยนะภีมเสนคำพูดกับการกระทำของท่านมันไปคนละทางเลยนะ
ชัดเจนเลยค่ะว่าตัวตนจริง ๆ เป็นยังไงเมื่อเจอสถานการณ์กดดัน
ครับ สุดท้ายท่านบัณฑิตก็ต้องแก้สถานการณ์อีกรอบ ปลอบภีมเสนว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านลงจากช้างกลับไปพักก่อนเถอะ
แล้วท่านบัณฑิตก็เข้ารบแทน
ใช่ครับ ท่านบัณฑิตก็บัญชาการรบเองเลย แสดงฝีมือยิงธนูจนทัพพาราณสีชนะศึก จับพระสัตว์ข้าศึกมาถวายพระราชาได้สำเร็จ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ
พระราชาก็ทรงทราบความจริงทั้งหมด เลยแต่งตั้งให้ท่านบัณฑิตได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต ส่วนภีมเสน
โดนไล่ออก
ก็ถูกส่งตัวกลับบ้านเดิมไปครับ กลับไปเป็นช่างทอหุกเหมือนเดิม
ก็สมควรแล้วนะคะ
ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสรุปปิดท้ายเรื่องนี้ เชื่อมโยงกลับมายังปัจจุบันตอนนั้นว่า ภิกษุที่ชอบโอ้อวดรูปนั้นน่ะ ก็คือภีมเสนปรับชาติมาเกิดนั่นเอง
อ๋อ ส่วนท่านบัณฑิตก็คือ
ก็คือพระองค์เองในอดีตชาติครับ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เลยเป็นอุทาหรณ์สอนใจอย่างดีเลยนะคะ เรื่องโทษของการโอ้อวด การสร้างภาพ แล้วก็ความสำคัญของการที่คำพูดกับการกระทำมันต้องสอดคล้องกัน
ใช่ครับ สุดท้ายแล้วคุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่การกระทำและเนื้อแท้ข้างใน ไม่ใช่แค่เปลือกนอกหรือคำพูดสวยหรู
จริงค่ะ
มันก็ทำให้เราอาจจะต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีบ่อยแค่ไหนที่เราอาจจะเผลอตัดสินคนจากภาพลักษณ์ภายนอก หรือแค่คำพูดที่ดูมั่นใจของเขา แล้วเรื่องนี้มันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง เกี่ยวกับการพยายามมองให้ลึกลงไปถึงแก่นแท้ หรือความสามารถจริง ๆ ของคนอื่นนะครับ